Swapping mags.
Op four, last operator standing.
Can't keep shooting. Deploying Claymore. Swapping mag.
Location has been compromised.
Putting on a show. Reloading! Enjoy! Throwing the bait.
Camera activated.
You have been spotted. Your location. You have been spotted by hostiles. Fall back. Op four located a bomb. Protect it. One friendly remaining. Op four, last stop standing. Standing. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
One Op four remaining. Op four eliminated. Friendly mission successful.
Two attic. Attic will open that.
Got someone!
Op four, last operator standing. Op four eliminated. Mission successful.
เราเจอคน แจ็คแจ็คมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่
Location has been compromised.
เดี๋ยวมันเข้ามาปุ๊บเรายิงเลยแป๊บนึง
You have been spotted.
เฮ้ยแมวลิกว่ะ
แล้วมันมาลิกอยู่นี่เลย คนจ้องอยู่สามคนเว้ยมันเข้าไม่ได้หรอกไมเวลิกอะ
โอ้โหแม่งเยอะจัด กูจะ run out ยังไงเนี่ย กู run out ไม่ได้ เจ็ดนะเจ็ด
มันมันเจ็บนะมันเมื่อกี้โดนนะเห็นเลือดออก
ยังอยู่ปะ
ไม่รู้อะ อาจจะเดินอ๋อมันมาเล่นโดนโอ้ทีมเราทีม อีลาตายอีลาตาย
One Op four remaining.
อ้าวโอเค
ดึงก่อนเลย
Friendly mission successful.
ซอฟแฮกซอฟแฮก
ระวังแม่งรัน ต้องล็อกไว้ก่อน
ไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่มียังไม่มีใครเลยโดนกูเนี่ย มันมันมันไม่ได้เปิดไว้อะแบบมันเปิดเท้าไว้นิดนึงอะ โอ้ยกูโดนเกือบตายอ้าวโดนตายเฉย เฮ้ยโดนกูตายทำไมทำไมโดนกูตายวะแจ็คทำไมอะ
Op four located a bomb.
มาโรงเรียนเหรอ
You know what to do.
เฮียช่วงนี้กูไม่ค่อยว่างแล้วอ่ะที่กูบอกอ่ะว่าเดี๋ยวจากหลังจากอาทิตย์ที่กูไปจินดาก็คือกูจะไม่ว่างแล้วอ่ะ เดี๋ยววันอังคารกูก็ต้องไปแข่งแล้วเนี่ย
อีกตัว ตาย
ไว้
ข้างล่างมาอีก
โล่นะ ที่มันสามารถขอยืมจากเพื่อนได้เหรอมันเขียนว่า borrow อะ
ได้ถ้าเพื่อน เดี๋ยวบอกอีกทีมัน
คือเกมอะไรเบอร์รี่
Op four found a bomb. Must defend it.
มีแค่สี่เกมนะที่
I'm reloading.
ตาย ใช่ป่าวะ แก๊สตายยัง ก่อน เชเช
Friendly victorious.
ว้าว
Hostiles eliminated. Defuser is active.
ห้องน้ำหรือ เปล่าหรือมันออกห้องน้ำแล้ววะ
Protected at all costs.
ว่าห้องน้ำ
ที่แน่ๆข้างบนมีอีล่าอีล่าตายแล้ว ชั้นชั้นเอ็ด เฮ้ย
Op four neutralized. Mission successful.
โอ้โห
โอ้โหระเบิดมึงไม่
smart จัด
ไอ้เหี้ยชิ่งไว้ชิ่งมา
ใครบอกกู useless ได้สัตว์
เออไอ้ล็อกแม่งหัวเอ้ย
มีแน่ๆ บอกเลย ต้องมีสักตัวหวาน นั่นไงกูเจอละ
โอ้ยแล้ว
ตาย
Bomb has been located.
เอ้ย แจ็ค เอโคอยู่เอโคอยู่ปิงเอโคอยู่ปิง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอโคอยู่ปิง
ตาย โอ๊ยไอ้เชี่ยเยเกอร์อยู่อีกฝั่ง
เฮ้ย เยเกอร์อยู่ปิงเยเกอร์อยู่ปิง
ต้องบอกว่า on ping on ping
เอ้ยล้ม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 
Protected at all costs.
ล้มล้มไป
Op four last.
เฮ้ยปั๊มได้เฮ้ยซันซันเฮ้ยขออีกตัวซัน
เฮ้ยเดี๋ยว ตาย
นิ่มๆอ้าไม่นะ
เอ้ยเกือบ เกือบฆ่าเท่แล้วไอ้สุด
ใช่
กูเกือบฆ่ามันเท่ๆแล้วเลยโนแม่ได้ก่อน
โนแมนได้ก่อน เฮ้ยซันเมื่อกี้มึงโดดพอดีเลยอะ
เออพอดี
ประเด็นคือโดดพอดีแล้วมันยิงมึงไม่ได้เลยนะ
ยิงกูไม่ได้ด้วย กูเตรียมตัวมึงเอาอีกรอบ
ซันฝั่ง
โอ้ยแจ็คอยู่พอดี นี่เหรอ
เยสตัวไม่ว่ะเยสเข้าไปแพนเลยเพื่อนเอาเลย
ไม่
ว้าว what the hell แก๊สอีกตัวหนึ่ง
ไม่เล่นเสร็จแล้วอะ
Last one ninety window.
ไอตี้มิดโด เชด โอเค I know ซันรันเอาได้ ตาย
อุ้ยเดี๋ยวหลัง
เฮ้ย
โอเค
อยู่ไหนอะ ทอฟฟี่เหรอ
หลังฮอลเวย์แจ็คใช่ใช่แจ็คตรงนั้นแหละมันเดินไปแล้ว มันเดินเข้าข้างในไปแล้ว
Enjoy.
เฮ้ย เดี๋ยว
Op four found a bomb. You must defend it. One friendly remaining.
แล้วมันเดินริมแดงเข้าไปเลยดิ โอ้อยู่ขวาเลยนี่หว่า
On ping, on ping. Ninety.
One Op four remaining.
Last on me.
แจ็คแจ็คบันไดแดงท็อปบันไดแดงกำลัง
Yes, I
เข้ากำลังเข้ากำลังเข้าบาร์
going hallway.
On ping, on ping.
กำลังเข้าบาร์แดงเลย
Oi.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
He's inside.
เข้าไปแล้วแจ็คเข้าไปแล้ว
Down to fifteen seconds.
Behind you, behind you, behind you.
อ่า
Nice.
Victorious.
Nice one.
Hostiles eliminated.
ชีชี
คนตกมากระลาดมากระลาดกระลาดไปชั้นหนึ่ง ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กูดูไม่ออก สกรีนแม่งโคตรเหี้ยเลย
Four located a bomb.
โอ้แม่งโดด Breaching
ยังไม่บิด เฮ้ยฟินใกล้นี่ เฮ้ยเดี๋ยว ปิดไลออนเข้า
เข้าแล้วโดดเข้าแล้วโดดเข้ามาเลย ทำไมกันทำไม กันทำไมอ๋อตาโอเคมึง
ไอ้เหี้ยโดนคำคานกูด้วย โอ้มึงพร้อมรัดเลยแท็กมีตัวนึงเข้าปะ
ไม่มันโดดกันสามตัวเลย
รู้สึกมันมี
what the fuck สามสองหนึ่ง
สวย
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้มึงรัดกันงี้เลยเนาะไอ้เหี้ยแม่งแม่งโดดกันเข้ากันสี่สี่คนได้ แล้วประเด็นคือมีคนหนึ่งโดนคำคานด้วยนะ แล้วมีตัว